สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูผักสวนครัวรั้วกินได้ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ นี่ค่ะ ฟักทองพี่สิริรัตน์นะคะ งามบึ้งบังเลยนะคะ เถายาวเลื้อยไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ช่วงนี้เป็นฝนตกเยอะนะคะ ชูช่องามบึกบับเลยนะคะ นี่ค่ะ เริ่มออกดอกน้ำหรือ ที่เขาเรียกว่าดอกตัวผู้นะคะ เริ่มติดดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ งามงามมาก นี่ค่ะ เถาเลื้อยยาวไปทั่วเหมือนกันเลยนะคะ จ๊ะเอ ตาไม่ฝาดนะคะ นี่คือมะนาวของคุณต้อมนะคะ ช่องต้อมรักการปลูกนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ มีใครมาแอบกินใบซะแล้วนะคะ นี่ค่ะ เจ้าเมเจ้าได้ตัวเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ มาลักกินขโมยกินของคนอื่นเขาได้ยังไงคะเนี่ย โอ้ยจริงๆเลย พอจะใบสวยโตขึ้นมาเลยหัวเข่าแล้วนะคะ คุณต้อม นี่ค่ะ ไม่ได้มาดู2 วันขโมยมาลักกินใบไปซะแล้ว เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่คือผักเป็ด ญี่ปุ่นนะคะ นี่ค่ะ ที่บ้านไร่องพยอมได้ขยายไว้ใหม่นะคะ เป็นลานเลยนะคะ เห็นไหมคะ งามๆหน้ามัมๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยสดงดงามมากๆเลยนะคะ ใบก็สวยนะคะ ขยายได้เยอะเลยนะคะ จากกิ่งพันธุ์เพียงกิ่งเดียวนะคะนี่ค่ะ แต่ต้องขยันขยายนะคะ แล้วเราจะได้เยอะนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ยังเป็นแตงกวานะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมป่าแตงกวาของบ้านไร่องพยอมรกจังเลยนะคะ เพราะว่าก่อนที่ฝนจะตกนี้อากาศร้อนแรงมากนะคะ ถ้าไม่มีป่าไว้ต้นไม้หรือว่าผักของเราจะใช้ไม่ได้เลยนะคะ ป่านี้ก็คือ เป็นป่าของ ต้นแมงลักนะคะ ตอนนี้ก็พามาดูมะนาวนะคะ มะนาวของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นแป้นพิจิตรนะคะ ตอนนี้ก็กำลังออกดอกนะคะ มะนาวหน้าแล้งนะคะ ออกดอก ในหน้าฝนพอฝนตกก็ออกดอก ลูกก็เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนลูกก็ยังมีติดให้เห็นนะคะ ถึงจะร้อนแรงก่อนฝนตกนี้นะคะ แต่ก็ยังมีลูกให้ติดให้เห็นนะคะ ถึงจะไม่ดกมากมายนะคะ แต่ก็พอกินนะคะ ไม่ต้องซื้อตอนนี้มะนาว ในตลาดนะคะ ก็ นี่ค่ะ ก็ยังมีให้เห็นอยู่นะคะสำหรับมะนาวของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ปลูกผักสวนครัวไม่ต้องกลัวตกอับเหมือนมีสำรับอยู่ในบ้านนะคะ นี่ค่ะ ก็ยังมีให้ดกๆอยู่นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบนะคะ นี่ค่ะ ป่าจะรกๆหน่อยนะคะ แต่ก็ มีให้เห็นแล้วนะคะ แถบทางนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบนะคะ เป็นกระเจี๊ยบทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ผักโขมจีนนะคะ นี่ค่ะ ต้นกำลังสวยๆเลยนะคะ ถ้ากินต้นอ่อนๆอย่างเงี้ย เด็ดไปผัดได้เลยนะคะ ผัดน้ำมันหอยอร่อยมากๆเลยนะคะ อันนี้เริ่มจะมีเพลี้ยลงนะคะ นี่ค่ะ กระเจี๊ยบเป็นดงเลยนะคะ แต่ก็รกนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นยอนะคะ ที่ได้เพาะไว้นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปปลูกในสวนป่านะคะ ยอนี่มีคุณประโยชน์เยอะนะคะ กินได้ทั้ง ลูกของเขากินได้ทั้งใบนะคะ วันนี้ก็พามาดูบอนนะคะ ที่ได้ตัดแกงไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เขางามขึ้นมาอีกแล้วนะคะ แต่อันนี้บ้านไร่วังพยอมเอาไว้ในร่มนะคะ ในช่วงตอนแล้งยังไม่ได้ย้ายออกมานะคะ ต้นใหญ่แบบนี้สามารถที่เราจะแกงได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่คือบอนหวานนะคะ แกงอร่อยมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คืออาหารคุณดีมีประโยชน์นะคะ ปลูกผักสวนครัวไม่ต้องกลัวตกอับเหมือนมีสำหรับอยู่ในบ้านนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ